เครียดทำอะไรไม่ได้เลยพี่หมดแล้วเหลือแต่รถคันหนึ่งขับกลับบ้านมาตั้งหลักเราอยากลองดูว่าเราทำได้ไหมก็ขายพวกอาหารทะเลปิ้งย่างปิดจ็อบ9วันตอนนั้นได้ประมาณ 200,000 บาทพี่ สวัสดีค่ะลิต้านะคะลานเลทะเลย่างยำตั้งอยู่ที่หนองขาหยั่งจังหวัดนครปฐม ต้าจบกศนม.6 มาค่ะก็ต้องบอกเลยที่บ้านจนมากบ้านสังกะสีอะพี่แล้วก็พื้นดินแล้วปูเสื่อน้ำมันแล้วก็นอนกันมีพี่สาวแล้วก็มีทวดเลี้ยงต้ามาทวดอายุ70จบกศนมาก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นธรรมดาเกเรมั่งอะไรมั่งตามสไตล์ช่วงนั้นธุรกิจครีมกำลังเพิ่งมาเอาครีมมาจากเพื่อนเราก็ขายยี่ปัวซาปัวก็ได้กำไรขวดละประมาณ 10-20 บาทก็ถือว่าเยอะดีใจมากแล้วก็เหมือนเริ่มเข้าไปอยู่ในกรุงเทพแหละไปช่วยเพื่อนเต็มตัวพอมีเงินประมาณนึงไปลงทุนธุรกิจเกี่ยวกับ iPhone ก็จะมีเหมือนเอเจนต์เอาเครื่องพวกนี้มาปล่อยต้องเอาเงินน่ะต้าไปจมอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเพื่อที่จะได้เครื่องมาไปขายในมาบุญครองล็อตนั้นรวมเงินกับรุ่นพี่ที่ทำแบรนด์ด้วยกันไปประมาณ5 ล้านเครียดทำอะไรไม่ได้เลยพี่หมดแล้วเหลือแต่รถคันหนึ่งขับกลับบ้านมาตั้งหลักมาหาทวดมาหาญาติพี่น้องมาหาแบบกำลังใจกลับมาอยู่ตรงนี้มันก็จะมีเวลาว่างเยอะก็เลยมองว่าธุรกิจที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะพี่น่าจะขายได้ทุกวันเพราะว่าคนก็ต้องทานอาหารทุกวันมันจะมีเหมือนงานประจำปีขององค์พระปฐมเจดีย์ต้าก็เลยลองคิดกับแฟนดูว่าเราจะทำอะไรกันดีให้มันขายเนี่ยระยะเวลา9วันเราอยากลองดูว่าเราทำได้ไหมก็ขายพวกอาหารทะเลปิ้งย่างมียำนิดหน่อยปิดจ็อบ9วันตอนนั้นได้ประมาณ 200,000 บาทพี่งงเหมือนกันแต่เหนื่อยมากหลังจากนั้นก็คือต้าก็ขายที่ถนนคนเดินมาเรื่อยๆแต่ถนนคนเดินเนี่ยขายได้แค่เสาร์กับอาทิตย์ก็เลยไปได้ที่ในมหาลัยศิลปากรขายดีแบบทำไม่ทันน้องๆก็มาอุดหนุนกันเยอะจนมาถึงวันที่น้องๆต้องกลับบ้านและปิดเทอมใหญ่ก็ได้250 บาทออกมาเลยออกมานี่ออกมาอยู่บ้านนะพี่แล้วเสร็จปั๊บก็อยู่บ้านกันเฉยๆมันกลายเป็นว่ารายจ่ายมันมีทุกวันตอนนั้นก็คุยกับแฟนว่าเราจะขายกันที่ไหนดีหน้าบ้านดีไหมแต่แฟนก็บอกว่ามันมืดนะเธอมันเป็นทางผ่านมันจะมีคนผ่านหรอก็ขายวันแรกได้ 1,250 บาทเราก็เหมือนกระท่อนกระแท่นกันจนผ่านช่วงฤดูฝนไปมาช่วงปลายปีเริ่มโอเคขึ้นจากยอดที่เวลา1,000 กว่าบาทเป็น 3,000 1 ปียอดดีขึ้น ถ้าเป็นเมนู best seller ของที่ร้านเนี่ยพี่จะเป็นพวกยำปูม้าหอยนางรมทรงเครื่องหอยเชลล์อบชีสยำสามไข่ยำแซลมอนหอยนางรมสุราษฎร์แล้วก็ปูดองบางท่านมาก็ต้องการอยากให้ลูกได้ทานอะไรที่มันไม่เผ็ดก็จะเป็นข้าวผัดปู Signature ของที่ร้านเหมือนกัน แล้วก็ไก่ทอดสามชั้นทอด ลูกชิ้นก็มีน้ำจิ้มจะมี 2 อย่าง มีสีเขียวกับสีแดง สีเขียวเนี่ยจะออกแบบซีดซาดหน่อย เหมาะที่จะทานกับหอยแครงลวกกุ้งเผาปลาหมึกอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนน้ำจิ้มสีแดงจะเป็นน้ำยำ เป็นต้นตำรับของเราเลย ร้านเปิดให้บริการตอนบ่าย2โมงถึง4ทุ่มครึ่งค่ะ หยุดทุกๆวันจันทร์ค่ะพี่ ตั้งอยู่ทางไปโรงเรียนสิรินธรค่ะ ข้ามแยกโรงแรมริเวอร์มาทางฝั่งหนองขาหยั่ง 300 เมตร ร้านจะอยู่ด้านขวามือตรงข้ามกับอเมซอนที่เพิ่งเปิดใหม่เลยค่ะ แล้วหนูเนี่ยรับของจากชาวบ้านโดยตรง ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เพราะฉะนั้นคือของที่ต้าได้มารับประกันความสด และต้าเป็นคนที่ถ้าไม่ดีต้าจะไม่ทำถ้าต้ากินไม่ได้ลูกค้าก็กินไม่ได้ ของที่ต้าได้มานี่จะต้องดีที่สุด